งั้นผมขอเป็นตัวแทนของคนซื้อแล้วกันนะครับ คือถ้าเรามองว่าเราทำงานเก็บเงินมาแล้วก็อยากจะมีบ้านสักหลัง มีคอนโดสักห้องหนึ่งเป็นของเราเอง แล้วทรัพย์สินเหล่านี้ในอนาคตถ้าสมมติเราย้ายจากคอนโดไปอยู่บ้าน ตัวคอนโดเราก็อาจจะปล่อยเช่าให้เป็นเหมือนเป็นรายได้เสริมของเราได้เป็น
อืม
passive income ของเราได้ หรือส่งต่อเป็นมรดกให้กับลูกหลาน สามารถไปยื่นกู้ได้นะครับ
ค่ะแต่ว่ามันก็จะมีอีกแนวคิดหนึ่งนะพี่เก้งที่เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ยึดติดกับการต้องเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของคอนโด
อืม อ๋อ
แป้งมีนักลงทุนท่านหนึ่งค่ะเขาแชร์ให้ฟังว่าเขาเนี่ยเลือกการเช่าคอนโดมาตลอดเลยเพราะว่าการเช่าเนี่ยไม่ต้องมีเงินก้อนเหมือนการซื้อ
อืม อ่าใช่
ไม่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ๆเนาะยิ่งอยากได้คอนโดห้องใหญ่ก็ต้องเตรียมเงินก้อนค่อนข้างใหญ่
ครับ อืม อืม
โดยเขามองว่าสู้เอาเงินก้อนนี้เนี่ยไปลงทุนในธุรกิจในหุ้นที่เขาถนัดเนี่ย
อืม อืม
มันน่าจะเติบโตแล้วก็ทำกำไรได้คุ้มกว่า
อ๋อ
แล้วก็เงินจากการลงทุนที่เป็นกำไรเนี่ยก็ส่งต่อลูกหลานได้เหมือนกัน
อืมก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่
ค่ะ
เรียกว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องซื้อบ้านแต่ก็เอาเงินสภาพคล่องทางการเงินเนี่ยไปสร้างรายได้ในมุมอื่นๆ
อืม ไปลงทุน ค่ะ
อืมครับ